สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับอีกเช่นเคยนะครับผมกับการรีวิวหนังสือสอบนะครับ วันนี้ก็จะอ่าเป็นหนังสือของชีตchulaนะครับผม อ่าซึ่งแนวข้อสอบนะครับที่จะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือเป็นแนวข้อสอบนายสิบตำรวจสายปราบปรามนะครับผม อ่าเนื้อหาก็จะมีพวกคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็แนวข้อสอบพร้อมเฉลยนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเป็นสั่งเป็นหนังสือช่วงนี้ก็จะแถมนะครับผมผมเป็นอ่า เอ็ม พี สาม นะครับ จะอธิบายเกี่ยวกับสังคมจริยธรรมนะครับผม ซึ่งก็มีอยู่ในเล่มนี้เนาะสำหรับ
เวลา
เนื้อหาหรือว่ารูปร่างหน้าตาทั่วไปของหนังสือก็จะมีประมาณนี้นะครับ เล่มนี้นะครับผมก็จะเป็น ปกนะครับกันน้ำสันกาวนะครับผม เนื้อหาประมาณสองร้อยกว่าหน้านะครับเปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นสารบัญเนื้อหาครับผม แล้วก็มี แนวข้อสอบพร้อมเฉลยให้ละเอียดเลยครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดไปอีกครับผมก็จะเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็
เทียบไปอยู่
มีเฉลยให้นะครับ ก็สำหรับเล่มนี้ก็มีประมาณสองร้อยกว่าหน้านะครับ ด้านหลังนะครับผม จงอย่าละทิ้งความฝันของคุณนะครับ ก็สำหรับ การรีวิวหนังสือ นายสิบตำรวจสายปราบปรามนะครับอัปเดตใหม่ก็ มีเพียงแค่นี้ครับผมสนใจก็สั่งซื้อมาได้นะครับตามรายละเอียด ใน description ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ